ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะมาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลบางกุ้งอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินที่ต้องการที่จะขายก็เนื้อที่นะฮะ1 ไร่ 1 งาน 61 ตารางวา อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้าที่ดินนะครับเดี๋ยวธาราพาเดินลงไปชมนะครับที่ดินที่ต้องการที่จะขายนะครับติดถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้างประมาณ60 เมตรน่าจะได้50 เมตร50 เมตรนะฮะด้วยระดับสายตานะครับเดี๋ยวธาราวัดให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับตรงนี้ ที่ดินตอนนี้ยังเป็นป่านะฮะป่ารกเลย ไม่สามารถเข้าดูพื้นที่ได้นะ ต้องที่ดินต้องถมขึ้นระดับหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้เสมอถนนคอนกรีตตรงนี้ หน้าแปลงนะครับติดกับแม่น้ำบางปะกง นะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือแม่น้ำบางปะกงนะครับจังหวัดปราจีนนะครับเป็นต้นน้ำ บางปะกง ข้ามถนนมานะครับก็ด้านหน้าก็จะหันหน้าเข้า แม่น้ำบางปะกงเลย น่าจะ เดี๋ยวนะฮะ แนวเขตมันมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ก็ จากที่นะครับเจ้าของที่เดินมา ให้ชมนะครับก็อยู่ประมาณระดับนี้นะครับที่ธารา อยู่ระดับนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆมาสนใจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้เจ้าของครับมามาร์กไว้ให้นะครับ ตรงนี้เส้นทางตรงนี้ก็ออกอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้นะครับ เป็นถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านไฟฟ้ามี น้ำประปาก็มี ติดกับแม่น้ำบางปะกงด้านหน้านะฮะด้านหน้าติดแม่น้ำบางปะกงนะฮะ ขายราคา 1,600,000 บาทนะครับต่อรองกับเจ้าของเขาได้ตรงนี้1 ไร่ 1 งาน61 ตารางวายกแปลงเลยนะครับโฉนดคุดแดงนส4จ เพื่อนพี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อธาราเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะฮะ0879839016 0879839016 เดี๋ยวธาราพาเดินลงไปชม ด้านหน้าแปลงนะครับเป็น แม่น้ำบางปะกงขนาดใหญ่เลยนะฮะตรงนี้ นะครับบริเวณ หน้าแปลง ของแปลงที่ต้องการที่จะขาย ตรงข้างก็เป็น แพปลาน่าจะเลี้ยงปลาทับทิม นะฮะ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ
ตีป่าออกก็ไม่สวย
ครับต้องตีป่าใช้แมคโครตีป่า
มาตีป่าไม่สวยเนี่ยหาดเหิดมีนั่นน่ะตีไปเนี่ยนี่เขาใช่เขาหมดนะ ทีนี้ไม่ได้ตีป่ามันก็รกอ่ะ
ครับ
หายากแล้วริมแม่น้ำอ่ะ
หายากนะ
ไม่ค่อยมีหรอก
ผมว่า ต้องถมพอสมควรนะ
สมประมาณ
ต้องตีป่าแล้วก็ถม
สม แต่สมก็ว่าไปนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ